ตื่นแล้ว จะไปทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะทำไม ไม่ลุก <laughs>
อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ เช้าจนเย็นเย็นจนเช้าเพิ่งจะถ่ายอีกรอบนึง กินกินนอนนอนกิ้งกิ้งหนังสือ เข้าหัวบ้างไหมเนี่ยกี่ตัวแล้ว ไหว้พระสนุกเลย <laughs> เอ้ยวันเลาะดัง เป็นเด็กเฝ้าบ้านค่ะวันนี้ ดูสิ ล็อกประตูด้วยเห็นไหมเห็นแม่กุญแจไหม เพราะว่า กินกินนอนกินนอนไม่ได้มองหน้าบ้านนะ แต่ว่าก็ต้องเฝ้าไว้ก่อน บ้านมันหลังใหญ่ ใจมันน้อย แค่นี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะเหงา <laughs> ไหนว่าจะไม่ทำอะไร ในที่สุดเราก็ออกมา ร้านยี่สิบอะ มา ช้อปปิ้งข้าวของ ที่ จำเป็นต้องใช้ แต่ไม่จำเป็นต้องแพงมาก ก็ อย่างเช่นถุงดำเป็นต้น <laughs> ยกยกตรงนี้ ก็เดี๋ยวเดินก่อน เดี๋ยวว่ากัน เย็นแล้วถึงบ้านแล้วอาบน้ำใส่ชุดนอนมาเรียบร้อย เอ๊ะ คอเป็นไรอะ เออ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย รอยอะไรวะ อืม อืม เป็นแผลเหรอ ไม่รู้ตัวเลยอะ อืม จริงด้วยเจ็บอะ บ้าบอไปใหญ่ละ อืม มุมเนี้ยมันเห็น ปกติไม่เห็นนะ เออ บ้าบอจริง <laughs> อาบน้ำแล้วใส่ชุดนอนมาแล้ว แต่รู้สึก แต่ได้ของเปล่าอยากของหวานนิดหน่อย <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะผอม เก็บข้าวเก็บของเก็บน้ำเป็นลังเลยไหม แต่ผ้ายังไม่ได้เอาขึ้น น้ำอีกบาน เดี๋ยว กินเสียขึ้น งั้นวันนี้ก็แค่นี้นะ นอนละ บาย ฝันดีค่ะ